เพื่อนๆที่ชอบฟังเรื่องผีนั้นผมเชื่อว่ามีอีกหนึ่งเรื่องครับที่เพื่อนๆคงเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆเรื่องที่ผมพูดถึงก็คงเป็นเรื่องราวความน่ากลัวเกี่ยวกับอาชีพคนขับรถแท็กซี่ครับ พี่ๆคนขับรถแท็กซี่มีโอกาสได้เจอกับผู้คนมากมายหลากหลายและที่สำคัญพวกเขาเหล่านั้นต้องเดินทางไปยังที่ต่างๆที่พวกเราอาจจะไม่เคยเข้าไป ตัวผมเองยอมรับเลยนะครับว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับเรื่องราวของพี่ๆคนขับรถแท็กซี่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าแต่ละเรื่องที่เคยได้ฟังมาก็เป็นเรื่องที่สนุกตื่นเต้นและขนลุกเป็นอย่างมากเลยครับประสบการณ์ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมได้หยิบยกเรื่องราวความน่ากลัวสยองขวัญเกี่ยวกับอาชีพคนขับรถแท็กซี่มาเล่าให้ฟังกัน ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นและขนลุกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหานเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมา คุณหานได้เล่าให้ฟังว่าตัวของคุณหานเองเป็นชายวัยกลางคนที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่ครับ เขาขับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับ คุณหานทำงานขับรถแท็กซี่มานานมากกว่าสิบห้าปี เป็นคนที่ขยันขันแข็งไม่เลือกงานไม่เลือกลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะร้องขอให้เขาไปส่งที่ไหนและไม่ว่าดึกดื่นสักเท่าไหร่ คุณหานก็มักจะเต็มใจขับรถไปส่งอยู่เสมอครับ เขาบอกว่าเขามีโอกาสได้ขับรถไปทั่วพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลเลยนะครับ ได้พบเจอกับลูกค้ามากมายแตกต่างกันออกไป ซึ่งในช่วงแรกของการเริ่มต้นอาชีพขับรถนั้นคุณหานก็จะเริ่มขับรถในช่วงเวลากลางวันเป็นหลักครับแต่หลังจากที่เวลาผ่านไปเมื่ออายุเริ่มที่จะเยอะขึ้นเขาก็ไม่มีเรี่ยวแรงไปขับสู้กับเด็กรุ่นใหม่สักเท่าไหร่ คุณหานจึงทำการเปลี่ยนช่วงเวลาของการทำงานครับ เขาเลือกที่จะไปขับรถในช่วงเวลากลางคืนแทน เริ่มต้นออกจากบ้านในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มและกลับเข้ามาที่บ้านอีกครั้งในตอนเกือบรุ่งเช้า ซึ่งการขับรถแท็กซี่นั้นรายได้ในแต่ละวันก็ไม่ค่อยจะคงที่สักเท่าไหร่ครับ บางวันก็ได้มากบางวันก็ได้น้อยหรือว่าบางวันก็อาจจะไม่ได้เลยเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้จริงๆ แต่คุณหานก็ยังคงไม่ย่อท้อยังคงตั้งใจทำงานของเขาต่อไปเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่งครับเป็นวันที่เขาได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาในชีวิต ในคืนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่คุณหานออกมาขับรถตามปกติ เขาบอกว่าในวันนั้นไม่ค่อยมีลูกค้าสักเท่าไหร่เลยครับ เขาออกมาขับรถตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มได้ลูกค้าเพียงแค่คนเดียวหลังจากนั้นก็ว่างยาวๆเลย ไม่มีคนเรียกใช้บริการ ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆครับคุณหานจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปจอดพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในย่านพุทธมณฑล หลังจากที่จอดพักกินกาแฟเข้าห้องน้ำห้องท่า เมื่อเขาเริ่มที่จะมีแรงและก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อ คุณหานจึงตัดสินใจขับรถออกมาจากปั๊มเพื่อตั้งใจจะหาลูกค้าต่อไปครับและดูเหมือนว่าโชคเนี่ยจะเข้าข้างเขาซะด้วยนะครับ พอหลังจากที่เลี้ยวรถออกมาจากปั๊มได้ไม่ไกลก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งยืนโบกเรียกรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ เมื่อเห็นแบบนั้นคุณหานก็ไม่รอช้านะครับรีบเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่ข้างเธอทันที ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่แต่งตัวเรียบร้อยมากๆครับ ลักษณะท่าทางดูเหมือนเธอเพิ่งจะกลับมาจากทำงานหรือว่าไปทำธุระบางอย่างมา เธอรีบเปิดประตูแล้วก็เข้ามานั่งในรถ คุณหานก็ทำการมองหน้าเธอผ่านกระจกมองหลังเพื่อสอบถามถึงจุดหมายปลายทางที่เธอต้องการจะไปครับ แต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับมาทำให้เขาต้องรู้สึกงงเล็กน้อย เพราะว่าเธอได้บอกกับเขาว่าเธอต้องการจะไปหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปไกลพอสมควรครับ คุณหานบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะขับรถอยู่ในย่านนี้มานานหลายปี แต่เขาเองไม่เคยเข้าไปในย่านที่ลูกค้าบอกเลยครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาเคยได้ยินจากเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน คนขับรถคนอื่นๆมักจะบอกกับเขาครับ ว่าย่านย่านนั้นเป็นย่านที่ไม่ค่อยมีบ้านคน พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นป่าและเป็นที่เปลี่ยว เคยมีแท็กซี่หลายคันโดนหลอกให้เข้าไปเพื่อจี้ชิงทรัพย์และก็ทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง ตอนที่คุณหาได้ยินจุดหมายปลายทางเขาก็ถึงกับกลืนน้ำลายเลยนะครับ เขารู้สึกสองจิตสองใจไม่รู้ว่าควรจะเอายังไงดี แต่พอคิดถึงว่าวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าสักเท่าไหร่ รายได้ก็ยังไม่เยอะและยังไม่มากพอกับค่าใช้จ่ายที่ใกล้เข้ามาช่วงสิ้นเดือนแล้ว มันก็ทำให้เขาไม่มีตัวเลือกมากนะครับ รวมถึงเมื่อพิจารณาจากสายตา คิดว่าผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้ก็ดูเหมือนเป็นคนปกติทั่วไปไม่น่าจะมีพิษมีภัยแต่อย่างใด เมื่อคิดได้แบบนั้นทำให้คุณหานตัดสินใจที่จะออกรถเพื่อไปส่งลูกค้าในทันที ถนนในช่วงเวลากลางดึกดูเงียบเหงาอย่างเป็นปกติเลยครับ ไม่ค่อยมีรถสัญจรวิ่งผ่านไปมาบนถนนมากมายนัก แต่ก็ยังดีครับที่ตลอดเส้นทางยังคงมีไฟเปิดให้แสงสว่างอย่างต่อเนื่อง แต่หลังจากที่รถเลี้ยวลงจากถนนใหญ่ มุ่งหน้าสู่ถนนสายรอง บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปในทันที เสาไฟฟ้าที่มีไฟติดตั้งอยู่ที่ด้านบนเริ่มที่จะทิ้งระยะห่าง ความมืดที่มีอยู่รอบตัวก็เริ่มเข้าปกคลุมพื้นที่ สองข้างทางที่เคยเต็มไปด้วยบ้านคนตอนนี้ก็เริ่มลดน้อยถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แสงจันทร์ หมอกบางๆเริ่มลอยปกคลุมผิวถนน ขณะที่คุณหารขับลึกเข้าไปในซอยไฟถนนบางดวงก็กระพริบติดๆดับๆบรรยากาศทุกอย่างมันชวนน่าขนลุกยังบอกไม่ถูกครับ และด้วยความรู้สึกแปลกๆคุณหารจึงพยายามชวนผู้โดยสารคุย แต่ว่าเธอกลับนั่งนิ่งเฉยมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับคิดอะไรบางอย่างอยู่ และหลังจากที่รถวิ่งผ่านบนถนนสายเปลี่ยวเส้นนั้นได้ไม่นาน ในที่สุดสายตาของคุณหารก็มองเห็นป้ายทางเข้าหมู่บ้านอยู่ไกลๆขณะที่รถเข้าโค้งยาวๆก่อนที่จะถึงหน้าหมู่บ้านนั้นเขาก็สังเกตได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันดูผิดปกติ เพราะอยู่ๆผู้โดยสารผู้หญิงวัยกลางคนคนนั้นเธอเริ่มที่จะนั่งนิ่งหลับตาไม่สนใจอยากจะมองออกไปที่ด้านนอกแต่อย่างใด จนเมื่อรถวิ่งผ่านโค้งนั้นและเข้ามายังถนนด้านในหมู่บ้าน บรรยากาศในรถทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติครับ คุณหานเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเขาก็สอบถามกับลูกค้าว่าบ้านลูกค้าเนี่ยอยู่หลังไหนเขาจะได้ไปส่งถูก ซึ่งหลังจากที่ขับรถตามคำบอกของลูกค้ามาเรื่อยๆ ในที่สุดรถก็มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าจนได้ เมื่อคิดเงินค่าโดยสารกันเสร็จระหว่างที่ลูกค้าเปิดประตูลงจากรถ อยู่ดีๆลูกค้าผู้หญิงคนนั้นก็หันมาพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหารต้องรู้สึกแปลกใจ ลูกค้าคนนั้นพูดกับเขาว่า คนขับ ตอนที่ขับออกไปอย่าไปจอดรับใครตรงโค้งนั้นนะ ถ้าเห็นว่ามีคนยืนโบกก็ห้ามจอดโดยเด็ดขาด หลังจากที่พูดจบเธอก็เปิดประตูเข้าบ้านของเธอไป ทิ้งความสงสัยไว้ให้กับคุณหารเพียงลำพังในตอนที่ได้ยินนั้นเขาเองก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่เขาก็พยายามไม่คิดอะไรและไม่อยากจะถามอะไรต่อ เพราะว่าด้วยประสบการณ์การขับรถแท็กซี่มานานมากกว่าสิบห้าปี ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เขาเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน มีลูกค้าหลายๆคนที่มักจะพูดทักถึงเรื่องอะไรแปลกๆ แต่พอถึงเวลาเข้าแล้วจริงๆเขาก็ไม่เคยพบเจออะไร หลังจากที่ส่งลูกค้าเสร็จคุณหารก็กลับรถแล้วก็ขับออกมาครับ ตอนที่ขับอยู่ในหมู่บ้านทุกอย่างมันก็ยังคงเป็นปกติแหละครับ แต่หลังจากที่เขาพ้นประตูหมู่บ้านออกมาและเข้าโค้งเลี้ยวออกมาที่โค้งโค้งเดิม ทันใดนั้นเองครับสายตาของเขาก็สังเกตเห็นเงาของใครบางคนกำลังยืนโบกมืออยู่ที่ข้างถนน ร่างนั้นเป็นผู้หญิงในชุดสีขาวผมยาวที่กำลังยืนโบกเรียกแท็กซี่อย่างตั้งใจ เมื่อเห็นแบบนั้นด้วยสัญชาตญาณคนขับรถแท็กซี่นะครับ คุณหานก็นึกในใจขึ้นมาทันที บอกว่าวันนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะที่จะได้รับลูกค้าตอนขับออกไปด้วย อย่างน้อยการขับเข้ามาในหมู่บ้านลึกครั้งนี้ก็ไม่ถือว่าวิ่งฟรีตีรถเปล่าออกไป เมื่อเขาขับรถเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นคุณหานก็เริ่มที่จะชะลอรถลง แต่ก่อนที่รถกำลังจะจอดสนิทอยู่ดีๆเขาก็นึกถึงคำเตือนของลูกค้าคนก่อนหน้านี้ขึ้นมาได้ คำเตือนที่บอกว่าถ้าเห็นว่ามีคนยืนโบกก็ห้ามจอดโดยเด็ดขาด คำเตือนนั้นมันทำให้คุณหานขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เขารู้สึกได้ในทันทีว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอน คุณหานจึงตัดสินใจที่จะไม่จอดรับผู้หญิงคนนั้น เขารีบเหยียบคันเร่งและขับผ่านไปในทันที แต่กลับกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะรู้สึกสบายใจนะครับเขากลับขนลุกไปทั้งตัว ความรู้สึกอึดอัดเริ่มเข้ามาแทนที่ เขาเหลือบตามองไปที่กระจกมองหลัง บนกระจกนั้นยังคงสะท้อนภาพของหญิงสาวที่เธอยังคงยืนอยู่ที่เดิม และหลังจากนั้นไม่นานก็มีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้น อยู่ดีๆไฟถนนที่เว้นระยะห่างเป็นช่วงๆก็ดับลงพรึบพร้อมกัน ถนนทั้งเส้นมืดสนิทเหลือเพียงไฟหน้ารถของคุณหานที่ยังคงสาดส่องไปที่ด้านหน้าแต่ว่าไฟของรถนั้นก็ไม่ได้ให้ความสว่างมากมายสักเท่าไหร่คุณหานบอกว่าเขารู้สึกตกใจและเกร็งไปทั้งตัวเลยครับ ได้แต่จ้องมองไปด้านหน้าไม่กล้าหันซ้ายหันขวาไปทางไหน และทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะเล็กแหลมดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง เป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงที่เย็นยะเยือก ด้วยความตกใจครับคุณหานรีบเหลือบตามองกระจกส่องหลังในทันที และภาพที่เห็นทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะผู้หญิงคนนั้นที่แต่งกายในชุดสีขาว เธอคนนั้นกำลังนั่งหันหลังให้กับเขา เธอนั่งอยู่บนฝากระโปรงหลังอยู่ที่นอกรถ และหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานเหมือนว่าเธอสะใจที่ได้แกล้งให้เขาหวาดกลัว เมื่อเห็นแบบนั้นคุณหานก็เหมือนคนสติแตกเลยครับ เขาใช้เท้าเหยียบคันเร่งลงไปจนมิด ทำให้รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและทะยานออกจากถนนเส้นนั้นได้ไวกว่าที่คาดคิดไว้มาก เขากลับขึ้นมาบนถนนใหญ่อีกครั้ง ร่างของผู้หญิงคนนั้นและเสียงหัวเราะเล็กแหลมก็หายไปด้วยเช่นเดียวกัน คุณหานหวาดกลัวและไม่มีสติมากพอที่จะขับรถเพื่อหาเงินต่อแล้วครับ เขารีบขับรถตรงกลับเข้าบ้านในทันที และถึงบ้านในสภาพที่เหมือนจะจับไข้ตัวสั่นและพูดจาไม่รู้เรื่อง คุณหานต้องนอนพักอยู่หลายวันก่อนที่อาการจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ถึงแม้สภาพร่างกายจะเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันยังคงเป็นความน่ากลัวที่ยังคงติดค้างอยู่ในใจของเขา เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ หลังจากที่คุณหารหายดี ด้วยความอยากรู้และความสงสัยครับว่าค่ำคืนนั้นเขาได้ไปเจอกับอะไรกันแน่ ในช่วงเวลากลางวันคุณหารจึงตัดสินใจกลับไปที่โค้งเดิมอีกครั้ง เขาทำการจอดรถเข้าที่ข้างทางและเดินลงไปดูจุดที่ผู้หญิงคนนั้นยืนโบกรถอยู่ สิ่งที่เจอทำให้เขาถึงกับขนลุกเลยครับ เพราะว่าที่ตรงนั้นมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ มันดูถูกปล่อยทิ้งร้างมานานทำให้สภาพผุพังจนเกือบจะไม่เป็นรูปทรง ที่วางอยู่ที่ด้านหน้ามีพวงมาลัยแห้งกองใหญ่วางระเกะระกะอยู่เต็มไปหมด เมื่อเห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เขาหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เขารีบถอยหลังแล้ววิ่งกลับขึ้นไปบนรถ หลังจากนั้นก็รีบขับออกมาโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมอง คุณหานบอกว่าสิ่งที่เขาเจอในตอนนั้นมันก็พอจะตอบคำถามในใจเขาอยู่ได้บ้างนะครับ แต่ถ้าให้เขาไปสืบหาข้อมูลว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมาจากไหนเขาเองก็คงไม่อยากทำแล้วล่ะครับ เพราะว่าแค่นี้ใบหน้าของเธอยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ตลอด นึกขึ้นมาทีไรมันก็ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว คุณหานเองก็อยากจะอยู่ห่างจากเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดครับ และถ้าเป็นไปได้เขาก็ยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าถ้ามีลูกค้าเรียกให้เขาไปส่งที่หมู่บ้านแห่งนี้ในช่วงเวลากลางดึกอีกเขาก็คงต้องตอบปฏิเสธ เพราะคิดว่าถ้าเขารับงานก็คงมีโอกาสได้พบเจอกับผู้หญิงในชุดสีขาวคนนั้น ที่กำลังยืนโบกรถอยู่ที่ข้างทางอย่างแน่นอน และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณหารมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ๆแท็กซี่ยังคงมีหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ฟังทีไรก็ยังรู้สึกตื่นเต้นและลุ้นตามได้อยู่ตลอด ผมอยากให้เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพแท็กซี่ลองเปิดใจฟังหลายๆเรื่องดูนะครับ เพราะว่าทุกเรื่องผมยืนยันและการันตีได้เลยครับว่าสนุกไม่แพ้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านโรงแรมหรือว่าที่พักเรื่องอื่นๆอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมา ถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆรบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ